สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการสำเนาแบนเนอร์เพื่อที่จะไปใส่ไว้ใน Google Form ค่ะ วิธีการสร้างแบนเนอร์นะคะ ซึ่งคุณครูทำไว้ใน PowerPoint สำหรับคุณครูที่ต้องการออกแบบเองนะคะ ให้เข้าไปกำหนดค่าของขนาดแบนเนอร์นะคะ ไปที่ออกแบบค่ะ เสร็จแล้วไปที่ขนาดของสไลด์นะคะ ไปดูที่ขนาดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งค่าตามนี้เลยนะคะ คุณครูสามารถที่จะเข้าไปเลือกรูปแบบที่ PowerPoint เขาได้กำหนดมาให้นะคะ ก็ทดลองเลือกดูนะคะ ชอบอันไหน ก็สามารถที่จะกำหนดค่าตั้งค่าตัวนั้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาออกแบบเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าลิงก์นี้ค่ะทำสำเนาไว้ให้แล้วนะคะ ให้คุณครูกดเข้าไปที่ลิงก์นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ให้คุณครูทำการสำเนาโดยไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลดค่ะ เลือกเป็น Microsoft PowerPoint ตัวนี้นะคะ คลิกลงไปค่ะ จากนั้น คุณครูก็ไปดาวน์โหลดสำเนาตัวนี้มานะคะ ทำการเปิดการแก้ไขตัวนี้ก่อนนะคะ จากนั้นคุณครูก็เข้าไปทำการเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนรูปแบบนะคะ และในส่วนตรงนี้ก็จะมีแถบสีนะคะ ให้คุณครูได้เลือกใช้นะคะ ก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นให้คุณครูเข้าไปที่แทรก เลือกไปที่รูปภาพ แล้วก็ไปเลือกค้นรูปของคุณครูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่ crop ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น crop ตามรูปร่างนะคะ กดไปที่วงกลมค่ะ แล้วคุณครูก็กดชิปก็ได้ค่ะ ทำการ crop รูปภาพนะคะ ให้ได้ขนาดตามวงกลมนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือไปเปลี่ยนชื่อวิชาและเรื่องที่จะทำการทดสอบค่ะ จากนั้นคุณครูสามารถที่จะไปเปลี่ยนฟอนต์ได้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็เข้าไปที่ไฟล์ค่ะ เพื่อที่จะทำการเซฟไฟล์ตัวนี้ให้เป็นไฟล์ พี เอ็น จี หรือ JPEG ก็ได้นะคะ ตอนนี้ให้ครูเลือกว่าคุณครูจะเซฟไว้ที่ตรงไหน จากนั้นก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจาก PowerPoint เป็นไฟล์ จะใช้ไฟล์ JPEG ก็ได้ หรือจะใช้ไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูเลือกเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ค่ะ เพื่อความคมชัด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ให้เลือกไปที่สไลด์นี้เท่านั้นค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะปิดไปได้เลยค่ะ ทำการบันทึกให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วให้คุณครูเข้าไปที่ Google Form ค่ะ เลือกไปที่ปรับแต่งธีม กดไปที่เลือกรูปภาพ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลด ไปที่เรียกดูค่ะ ให้คุณครูทำการเลือกไฟล์นะคะ ที่เราได้ทำการเซฟไว้เมื่อกี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดที่ Open จากนั้นก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้นค่ะ มาแล้วค่ะ คุณครูก็จะได้แบนเนอร์สวยๆสำหรับการตกแต่งใน Google Form ค่ะ นอกจากนั้นคุณครูสามารถที่จะปรับแต่งธีมได้อีกนะคะ ก็เข้าไปที่ปรับแต่งธีมค่ะ แล้วก็ไปเลือกสีของธีมค่ะ ให้ตรงกับแบนเนอร์ของตัวเองนะคะ ในที่นี้เลือกไว้เป็นสีชมพูค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสำเนาแบนเนอร์มาใส่ไว้ใน Google Form ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ